ค่ะ วันนี้ก็พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะทำแกงจั๊บป๋วยนะคะ จั๊บป๋วยก็มีวัตถุดิบนะคะ มีไก่นะคะ มีเนื้อไก่ แล้วก็เครื่องในไก่ ผักกาดขาว หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีบวบนะคะ บวบก็จะใช้เป็นบวบเหลี่ยมก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะคะ ใส่คนอร์ลงไปหนึ่งก้อนค่ะ จากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ เนื้อไก่ก็ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องในไก่เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนิดหน่อยนะคะ รอเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยใส่ผักนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ น้ำแกงเดือดแล้วนะคะ ก็จะมีฟองขึ้นแบบนี้เราก็ตักออกนะคะ ตักฟองออก น้ำแกงจะได้ใสนะคะ ตักฟองออกนะคะ ให้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นก็ใส่หอมใหญ่ค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ หอมใหญ่ก็จะช่วยให้น้ำแกงหอมหวานนะคะ น้ำแกงหอมมากเลยนะคะ เป็นเหมือนแกงจืดคล้ายๆซุปนะคะ แต่ว่าแค่ว่าเราเปลี่ยนผักนะคะ เป็นผัก เป็นบวบนะคะ ปกติเขาจะใช้บวบเหลี่ยมนะคะ แต่วันนี้หาซื้อบวบเหลี่ยมไม่ได้นะคะ ก็เลยใช้บวบหอมแทนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่บวบลงไปนะคะ ผักกาดขาวก็ใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าผักกาดขาวจะสุกง่ายนะคะ สามอย่างนะคะ ใส่ลงไปแล้วกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ น้ำแกงหอมหวานเลยนะคะ แกงนี้ชื่อว่าจั๊บบ๊วยนะคะ เป็นเหมือนแกงจืดนะคะ คล้ายๆกับซุป ที่เหมือนกับเราทำซุป ที่มีมันฝรั่งหอมใหญ่นะคะ แบบนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำแกงใสน่ากินมากเลยนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ เราก็ปรุงรสด้วยพริกไทยนะคะ พริกไทยเหยาะลงไปนิดหน่อย พริกไทยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ แกงจั๊บบ๊วยนะคะ หอมๆเลยนะคะ น้ำแกงหวานๆค่ะ ถ้าใครไม่ทานเครื่องในไก่ก็ใส่เฉพาะเนื้อไก่ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงจั๊บบ๊วยนะคะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนล ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ